สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับสนทนาธรรมข้างแก้วกาแฟ วันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันอาจจะทำให้หลายคนชะงักเลยทีเดียว เพราะมันเกี่ยวข้องกับคำคำหนึ่งที่ฟังดูอาจจะไกลตัว แต่จริงๆ แล้วอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คิด คำคำนั้นก็คือ การบรรลุธรรมแบบเฉียบพลัน หลายคนอาจสงสัยว่า การบรรลุธรรมมันต้องค่อยๆ ฝึก ต้องใช้เวลานาน ต้องผ่านการนั่งสมาธิหลายปีใช่ไหม แล้วการบรรลุแบบฉับพลันมันคืออะไรกันแน่ เป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงตำนานที่เล่าขาน เวลาที่เราพูดถึงคำว่าการบรรลุธรรม คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่า มันต้องใช้เวลานาน ต้องภาวนา ตั้งใจฝึกสมาธิเป็นปีๆ ต้องผ่านการบวช ต้องออกไปปลีกวิเวกในป่าเขา ต้องสวดมนต์เป็นหมื่นเป็นแสนจบ ถึงจะมีสิทธิ์ได้สัมผัสหรือใกล้เคียงกับคำว่า บรรลุธรรม แต่หนู เคยได้ยินคำหนึ่งที่สะดุดใจมาก คือคำว่า การบรรลุธรรม แบบเฉียบพลัน ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องมหัศจรรย์ เป็นไปได้จริงหรือคะ
เป็นไปได้จริงครับกันคำว่าเฉียบพลันในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเหตุหรือปัจจัยมาก่อน แต่หมายถึงว่าเมื่อถึงจังหวะที่เหมาะสม ใจพร้อม เหมือนผลไม้ที่สุกเต็มที่แล้ว เพียงลมพัดเบาๆ มันก็ร่วงหล่นลงมา การบรรลุธรรมก็เหมือนกัน เมื่อจิตถึงเวลา เมื่อความสุกงอมแห่งปัญญามีเพียงพอ เพียงสิ่งเล็กน้อยก็กระตุกให้เห็นความจริงได้ทันที มันอาจจะเป็นแค่เสียงที่ได้ยิน ภาพที่ได้เห็น คำพูดประโยคสั้นๆ หรือแม้กระทั่งใบไม้ที่ร่วงจากต้น เพียงชั่วพริบตาเดียว ใจก็พลิกจากความไม่รู้ ไปสู่ความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง
หมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องรอคอยนานๆ ใช่ไหมคะ แค่ใจเราพร้อม ทุกสิ่งรอบตัวก็กลายเป็นธรรมะได้ทันที
ใช่เลยครับ ธรรมะไม่ได้อยู่ไกล ธรรมะอยู่ตรงนี้ อยู่ในสิ่งธรรมดาที่เรามองผ่านทุกวัน แต่เพราะใจเรายังเต็มไปด้วยความคิด ความกังวล ความอยากและไม่อยาก มันเลยปิดบังความจริงไว้ ถ้าเมื่อไรใจสงบลง ว่างลง แล้วเปิดรับสิ่งตรงหน้า เราอาจจะเห็นความจริงที่ไม่เคยเห็นมาตลอดชีวิต เหมือนคนตาบอดที่จู่ๆก็มีแสงสว่างเข้ามา เห็นโลกชัดเจนในวินาทีนั้น
ฟังแล้วทำให้นึกถึงเรื่องราวบางครั้งที่เราเจอคนบอกว่า แค่เดินอยู่ดีๆ แล้วก็รู้สึกเหมือนใจว่าง เบาโล่ง เหมือนปล่อยวางได้ทันที หรือบางคนก็บอกว่าแค่ได้ยินเสียงนกเสียงลม แล้วเหมือนตื่นขึ้นมาใหม่ อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นั่นคือประสบการณ์การบรรลุธรรมแบบเฉียบพลัน หลายคนคิดว่าต้องทำอะไรยิ่งใหญ่ ต้องผ่านพิธีกรรมซับซ้อน ความจริงไม่ใช่เลย การบรรลุธรรมคือการเห็นความจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป
ไม่ว่ามันจะเป็นสุขหรือทุกข์ ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งที่เรารัก หรือสิ่งที่เราเกลียด สุดท้ายก็ไม่เที่ยงทั้งนั้น แต่เรามักจะไม่เห็น เพราะมัวแต่ยึดมั่นถือมั่น วันหนึ่งถ้าใจพร้อมที่จะวาง เมื่อเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งตรงหน้า มันก็กลายเป็นประตูไปสู่การตื่นรู้
ถ้าอย่างนั้นฆราวาสอย่างเราที่ไม่ได้บวชไม่ได้มีเวลาปฏิบัติยาวๆ ก็มีโอกาสใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ การบรรลุธรรมไม่ใช่เรื่องของเพศ ไม่ใช่เรื่องของการบวชหรือไม่บวช แต่เป็นเรื่องของใจ ใจที่พร้อมจะเรียนรู้ ใจที่พร้อมจะปล่อยวาง การบรรลุธรรมแบบเฉียบพลันเกิดได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพระหรือฆราวาส คนธรรมดาอย่างเราๆ ที่ยังดื่มกาแฟทุกเช้า ยังเดินห้าง ยังทำงานประจำ ยังมีครอบครัว ก็มีโอกาส ถ้าในชั่วพริบตาหนึ่ง เราสามารถหยุดได้จริงๆ หยุดความคิด หยุดความอยาก หยุดความยึดมั่น แล้วมองสิ่งตรงหน้าด้วยความเงียบและสติบริสุทธิ์
ฟังดูเรียบง่ายมากๆ จนบางทีเราก็อาจไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้จริงๆ แต่ความเรียบง่ายนี่แหละที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่เห็น
ถูกต้องครับ ความจริงมันเรียบง่ายเกินไป เราเลยพยายามหามันในสิ่งซับซ้อน มองหาธรรมะในพิธีกรรม มองหาความสงบในสถานที่พิเศษ ทั้งที่จริงแล้วธรรมะอยู่ในเสียงกาแฟหยด อยู่ในแสงแดดยามเช้า อยู่ในลมหายใจเข้าออกนี่เอง การบรรลุธรรมแบบเฉียบพลันก็เหมือนการหันกลับมามองสิ่งที่เคยมีมาตลอด แต่คราวนี้มองเห็นมันจริงๆ แบบไม่ปรุงแต่งเพิ่ม ไม่ตีความ ไม่ยึดติด และเพียงชั่วขณะนั้นเอง ใจก็เปลี่ยนไป
แสดงว่าการบรรลุแบบเฉียบพลันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาที่เราปฏิบัติมานานเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าเราจะพร้อมที่จะเปิดใจเห็นความจริงหรือไม่
ใช่ครับ การฝึกเป็นการเตรียมใจให้พร้อม เป็นการกวาดเศษฝุ่นออกจากกระจก เมื่อกระจกใสพอ แสงก็ส่องเข้ามาได้ทันที และเมื่อถึงจังหวะที่พอดี มันก็เกิดขึ้นแบบฉับพลัน บางทีอาจจะไม่ต้องรอชาติหน้า แต่อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ ในวินาทีที่คุณกำลังฟังอยู่
น้องหน่องคะ เมื่อสักครู่เราคุยกันว่าการบรรลุธรรมแบบเฉียบพลันเกิดขึ้นได้จริงๆ ไม่ต้องรอเวลานาน บางทีแค่เห็นใบไม้ร่วง หรือฟังเสียงกาแฟหยดก็เกิดขึ้นได้ แต่คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วทำไมบางคนเห็นใบไม้ทุกวัน ฟังเสียงกาแฟทุกเช้า แต่ก็ไม่บรรลุอะไรเลย แบบนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรคะ
คำถามนี้สำคัญมากครับกัน เพราะมันเกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียกว่า เงื่อนไขของใจ คือทำไมบางคนเห็นแต่ไม่ตื่น บางคนได้ยินแล้วเฉย แต่บางคนกลับเปลี่ยนทั้งชีวิตในวินาทีนั้น มันไม่ใช่เรื่องของภาพหรือเสียงที่ต่างกันหรอกครับ แต่เป็นเรื่องของใจที่พร้อมจะรับรู้ความจริง ใจที่สะสมความเข้าใจ สะสมการฝึกมาจนถึงจุดหนึ่ง เหมือนต้นไม้ที่รดน้ำทุกวัน แม้มองไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง แต่วันหนึ่งมันก็ออกดอกทันที
แสดงว่าการบรรลุธรรมแบบเฉียบพลัน ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้โดยไม่มีพื้นฐานเลย มันต้องมีการสั่งสมมาก่อน เพียงแต่เวลาที่เกิดขึ้นมันดูเหมือนจะฉับพลัน
ใช่แล้วครับกัน ถ้าเปรียบก็เหมือนกับการจุดไฟแช็ก ตอนที่กดลงมันติดไฟทันที แต่ความจริงคือมีเชื้อไฟพร้อม มีแก๊สพร้อม กลไกทุกอย่างอยู่ครบ แล้วมันถึงติดแต่อย่างฉับพลัน ใจก็เช่นกัน การฟังธรรม การเจริญสติ การฝึกละความยึดถือ แม้ยังไม่บรรลุในทันที แต่มันค่อยๆสั่งสม พอถึงวันหนึ่งก็กลายเป็นประกายไฟที่ทำให้ตื่นรู้
ฟังดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะ เพราะฆราวาสอย่างเราก็ทำสิ่งเล็กๆ ได้ทุกวันเหมือนกัน แค่มีสติ รักษาศีล พยายามปล่อยวางไปทีละเรื่อง อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับกัน หลายคนชอบคิดว่าต้องทำอะไรยิ่งใหญ่ ต้องปฏิบัติในสถานที่พิเศษ แต่จริง ๆ แล้วแค่รักษาศีลห้าให้มั่นคง ใจเราก็เบาขึ้น แค่เรามีสติขณะดื่มน้ำกินข้าว ใจเราก็เริ่มโปร่งขึ้น มันคือการวางรากฐาน
พอใจสะอาดพอ สงบพอ วันหนึ่งเมื่อมีสิ่งเล็กๆ มากระทบ ใจก็พร้อมจะเปิดออกทันที งั้นเราพอจะบอกได้ไหมคะน้าหน่องว่า เงื่อนไขหลักๆ ที่ทำให้ใจพร้อมสำหรับการบรรลุคืออะไร
ถ้าจะสรุปง่ายๆก็คือ ใจต้องมีความสงบพอ ความว่างพอ และความไวต่อความจริงพอ สงบพอที่จะไม่ถูกกระตุ้นด้วยความอยากหรือความกลัว ว่างพอที่จะไม่เต็มไปด้วยความคิดที่วิ่งวุ่น และไวพอที่จะสังเกตสิ่งเล็กน้อยที่เกิดขึ้นตรงหน้าได้ทันที ไม่ปล่อยให้มันผ่านไปอย่างไร้ความหมาย
ฟังดูเหมือนง่าย แต่ในชีวิตจริงมันไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะใจเรามักจะเต็มไปด้วยความคิดความกังวล เรื่องงานเรื่องครอบครัว แทบจะไม่เคยปล่อยให้ว่างเลย
ใช่ครับกันนี่แหละที่ทำให้คนส่วนใหญ่ แม้จะเห็นใบไม้ร่วงหรือฟังเสียงนก ก็ไม่ตื่น เพราะใจมันเต็มจนไม่มีที่ว่างพอจะรับรู้ความจริง ถ้าเราลองเงียบบ้าง ลองปล่อยบ้าง ใจก็จะค่อยๆ โปร่งขึ้นเพราะโปร่งใจจึงมีพื้นที่พอสำหรับแสงแห่งความจริงที่จะส่งเข้ามา
งั้นคำถามก็คือ เราจะทำอย่างไรให้ใจเราพร้อมแบบนั้นได้จริง ๆ ในชีวิตที่วุ่นวายแบบนี้
นั่นแหละครับการเป็นคำถามที่ผมอยากให้ผู้ฟังเก็บกลับไปคิดต่อ ทุกคนต้องหาคำตอบของตัวเอง เพราะเงื่อนไขของใจแต่ละคนไม่เหมือนกันสำหรับบางคนคือการฝึกสติในทุกลมหายใจสำหรับบางคนคือการใช้ความทุกข์ที่เจอเป็นครูสำหรับบางคนคือการเรียนรู้ที่จะวางความยึดมั่นในสิ่งที่รักที่สุด ไม่มีสูตรสำเร็จ แต่ทุกคนมีทางของตัวเอง
ฟังแล้วเหมือนการบรรลุธรรมไม่ใช่เรื่องไกลเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ถ้าใจยังไม่พร้อม เหมือนโอกาสมันอยู่ตรงหน้าเราแล้ว แต่เราจะคว้าได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับใจของเราเอง
ใช่ครับ และบางทีแค่คำถามเดียวที่เราเก็บไว้ในใจ ก็อาจกลายเป็นประตูให้ตื่นรู้ได้ในวันหนึ่งคำถามที่ว่า ใจของเราพร้อมแล้วหรือยัง
น้าหน่องคะ หนูมีคำถามต่อจากหัวข้อเมื่อกี้ค่ะ ถ้าการบรรลุธรรมเฉียบพลันขึ้นอยู่กับใจที่พร้อม แล้วหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญก็คือความเงียบใช่ไหมคะ เพราะหนูรู้สึกว่าความเงียบมันไม่ใช่แค่ไม่มีเสียง แต่เป็นอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งมากๆ จริงไหมคะ
ใช่เลยครับกัน ความเงียบคือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดรูปแบบหนึ่ง เพราะเวลาที่เราตกอยู่ในความเงียบจริง ๆ เราจะเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ตลอดเวลา ในความเงียบเราได้ยินเสียงความคิดของตัวเองชัดขึ้น ได้เห็นอารมณ์ที่ลอยขึ้นมาโดยไม่ต้องไปปรุงแต่ง ความเงียบจึงเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนใจให้เราเห็นตรงๆว่าเรากำลังเป็นอย่างไร
แปลว่าความเงียบที่แท้จริงไม่ใช่แค่ไม่มีเสียงนก เสียงรถหรือเสียงคนนะคะ แต่คือการที่ใจเราหยุดวิ่ง หยุดดิ้นรน หยุดอยาก หยุดผลักไสแล้วอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับการความเงียบที่แท้จริงคือความเงียบในใจ ต่อให้เรานั่งอยู่กลางตลาดที่เสียงดัง แต่ถ้าใจเราว่างใจเรานิ่ง มันก็เงียบได้ แต่ในทางกลับกันต่อให้เราอยู่ในห้องที่เงียบสนิท ถ้าใจเรายังฟุ้งซ่านยังคิดไม่หยุด ก็ไม่มีวันเข้าถึงความเงียบที่แท้จริง
แล้วความเงียบเกี่ยวข้องกับการบรรลุธรรมยังไงคะ
เพราะในความเงียบเนี่ยแหละครับที่ปัญญาจะเกิดขึ้น เราจะสังเกตเห็นสิ่งเล็กน้อยที่ปกติเรามองข้าม เช่น เสียงลมหายใจเข้าออก การเต้นของหัวใจ ความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วดับไปทุกวินาที ยกตัวอย่างเช่น มีพระเซนท่านหนึ่งถามศิษย์ว่า เจ้าจะฟังเสียงปรบมือของมือเดียวได้ไหม ศิษย์ก็งงอยู่นาน วันหนึ่งขณะนั่งในความเงียบ เขาได้ยินเสียงของความไม่มีเสียง ได้ตื่นรู้ขึ้นมาในทันทีว่าความจริงไม่ต้องหาคำตอบ มันอยู่ในความเงียบนั่นเอง
ฟังแล้วรู้สึกเลยว่า ความเงียบอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราเห็นความจริงโดยไม่ต้องใช้เหตุผลซับซ้อน แล้วฆราวาสอย่างเราๆจะเข้าถึงความเงียบนี้ได้ยังไงคะ เพราะชีวิตเรามันวุ่นวายจริงๆ
ไม่จำเป็นต้องไปหาความเงียบในป่าลึกหรอกครับ แค่ลองทำสิ่งง่ายๆ เช่น ก่อนดื่มกาแฟสักแก้วหนึ่ง วางแก้วลง หายใจลึกๆ แล้วนั่งเงียบๆสัก10วินาที ฟังเสียงรอบๆ ฟังเสียงหัวใจ แล้วดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นในใจบ้าง หรือบางคนอาจจะลองเงียบสักนาที หลังจากทะเลาะกับใครสักคน แทนที่จะรีบตอบโต้ ความเงียบนั้นอาจทำให้เห็นอารมณ์ที่ผุดขึ้นมา แล้วค่อยวางมันลง
การบรรลุธรรมแบบเฉียบพลันก็อาจจะเกิดขึ้นในห้วงความเงียบนี่เอง บางทีไม่ใช่เพราะเราไปคิดหาคำตอบ แต่เพราะเราหยุดคิด หยุดดิ้นรน แล้วความจริงก็เผยตัวออกมาเหมือนแสงสว่างที่เจิดจ้าในความมืด
งั้นความเงียบจริง ๆ แล้วไม่ใช่แค่พื้นที่ว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่ที่ความจริงจะได้ปรากฏ
ถูกต้องครับกัน และนั่นแหละคือเหตุผลที่ครูบาอาจารย์หลายท่านถึงบอกว่า ความเงียบคือครูผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ก็ต้องถามตัวเองกลับว่า เราพร้อมหรือยังที่จะนั่งอยู่กับความเงียบ โดยไม่หนีมันไป
น้าหน่องคะ เราคุยกันเรื่องความเงียบที่เป็นประตูสู่การตื่นรู้ไปแล้ว แต่หนูอยากถามอีกเรื่องค่ะ หลายคนบอกว่าทุกข์ก็เป็นครูเหมือนกัน จริง ๆ แล้วความทุกข์มีบทบาทยังไงในการทำให้คนตื่นรู้คะ
นี่เป็นประเด็นที่ลึกมากครับกัน ความทุกข์คือครูที่ซื่อสัตย์ที่สุดของชีวิต เพราะความสุขมักจะทำให้เราลืมตัว เราเพลินไปกับมัน แล้วก็ไม่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ แต่เมื่อความทุกข์มาเราหนีไม่ได้ เราต้องเผชิญหน้าตรงๆ และนั่นแหละคือโอกาสที่จะได้เห็นความจริง
แปลว่าความทุกข์จริง ๆ ไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูที่เรามองข้ามมาตลอด
ใช่เลยครับ ลองนึกดูซิว่าชีวิตเราส่วนใหญ่เริ่มแสวงหาธรรมะตอนไหน ก็ตอนเจอความทุกข์ใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วย การสูญเสีย ความผิดหวัง ความล้มเหลว มันเหมือนเสียงเตือนแรงๆที่บอกเราว่าชีวิตไม่เที่ยง ทุกสิ่งไม่แน่นอน ถ้าเราใช้ความทุกข์เป็นครู เราจะได้เรียนรู้สิ่งที่ความสุขไม่เคยสอน
มีตัวอย่างไหมคะน้าหน่องว่าความทุกข์ทำให้ใครบางคนตื่นรู้ขึ้นมา
มีเยอะเลยครับ อย่างฆราวาสในสมัยพุทธกาลหลายท่านเจอความทุกข์จนทนไม่ไหว แล้วไปหาพระพุทธเจ้า ขอคำสอน เพียงได้ฟังไม่กี่คำ ใจก็ตื่นขึ้นทันที เพราะความทุกข์บีบคั้นให้ใจพร้อมจะวางจริง ๆ ตัวอย่างหนึ่งคือกสิพันธิกะเศรษฐี ท่านสูญเสียทรัพย์จนหมด เจ็บปวดแทบขาดใจ แต่เมื่อได้ฟังพระธรรม ท่านเห็นความไม่เที่ยงอย่างแจ่มชัด ใจก็พลิกจากการยึดทรัพย์เป็นของเรา ไปสู่การเห็นว่ามันไม่ใช่ของใครเลย ทุกข์นั้นเองที่พาไปสู่ความจริง
ฟังแล้วหนูรู้สึกเลยค่ะว่า ความทุกข์บางทีมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบผลักไส แต่มันอาจเป็นของขวัญที่ซ่อนอยู่ ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเปิดใจรับมัน
ใช่ครับ ถ้าเรามองความทุกข์เป็นศัตรูเราจะหนีตลอดไป แต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นครู เราจะหยุดแล้วหันกลับมามองตรงๆว่า อะไรทำให้เราทุกข์ ที่แท้ก็เพราะเราไปยึด ไปอยากให้สิ่งนั้นเป็นของเรา พอเราปล่อยมันก็เบาลงเอง ดังนั้นทุกข์จึงเป็นประตูที่พาเราไปสู่การตื่นรู้ เมื่อเรามองมันตรงๆ เราจะเห็นว่าแท้จริงแล้วมันคือทางที่พระพุทธเจ้าทรงใช้สอนมาตลอด เริ่มจากอริยสัจสี่ที่ข้อแรกก็คือทุกข์
งั้นจริง ๆ การบรรลุธรรมไม่ใช่การหนีทุกข์ แต่เป็นการเรียนรู้จากทุกข์
ถูกต้องที่สุดครับ การบรรลุธรรมไม่ใช่หนีโลก ไม่ใช่หนีความทุกข์ แต่เป็นการเข้าใจโลก เข้าใจทุกข์ แล้ววางมันได้ เมื่อวางได้ ใจก็อิสระ และนั่นคือความหลุดพ้นที่แท้จริง
สรุปว่า
ทุกข์คือครูที่ไม่เคยโกหกเราเลยคำถามก็คือ เราพร้อมหรือยังที่จะยอมเรียนรู้จากครูที่ชื่อว่า ทุกข์ วันนี้สนทนาธรรมข้างแก้วกาแฟ เราได้พูดคุยกันทั้งเรื่องการบรรลุธรรมแบบเฉียบพลัน เงื่อนไขของใจ ความเงียบที่เป็นประตูสู่การตื่นรู้ และแม้แต่ความทุกข์ที่กลายเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งหมดนี้บอกเราว่า การบรรลุธรรมไม่ได้อยู่ที่ไกล อยู่ตรงนี้ อยู่ในชีวิตธรรมดาธรรมดาของเราเอง อยู่ที่ว่าใจเราจะพร้อมที่จะเห็นหรือไม่
ใช่แล้วครับ และถ้าเพื่อนๆที่ฟังอยู่เห็นว่าธรรมะเหล่านี้มีคุณค่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องคนสิ้นธรรมอิสระทางปัญญาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์เนื้อหาธรรมะดีๆต่อไป
ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วเราจะเดินปัญญาไปด้วยกัน เจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ